ที่ใต้ต้นไม้ที่ก็แย่งนารีผลนั่นแหละ วิทยาธร เขาแย่งกับวิทยาธรด้วยกันนะ คนทันจะแย่งกับคนทัน เขาจะไม่ข้ามสายพันธุ์กัน เพราะวิทยาธรจะมองคนทันเหมือนเด็กๆคนทันก็มองวิทยาธรเหมือนผู้อาวุโส ฤทธิ์มันสู้เขาก็ไม่ได้ ไอ้ที่ผ่านมาวิทยาธรกับวิทยาธรก็สู้กันนะ คนทันก็เหาะมาที่ต้นมักกะรีผล อันนี้เราจะเอาเฉพาะคนทันอย่างเดียวนะ มักกะรีผลนั่นก็มีขึ้นกระจายกันทั่วๆไปนะ แล้วใต้ต้นทุกต้นก็อย่างนี้ทั้งนั้นเลย นี่ยกมาให้ดูต้นเดียว ชี้มา นี่สมาชิกหลากหลาย จำได้ไหมเมื่อกี้บอกว่า วิทยาธรเนี่ยเขาจะไม่ไปสู้รบปรบมือคนทัน เพราะเขามองว่าคนทันเนี่ยเหมือนเด็กๆเด็กเมื่อวันซืนเสียเวลาไปสู้รบปรบมือ แต่ส่วนคนทันมองดูวิทยาธรเหมือนเป็นผู้อาวุโส ผู้มีฤทธิ์มาก พอล่วงหล่นลงมาแล้วก็เหาะกันขึ้นไป คนทันในชุดเสื้อเหลือง ผ้าผ้าสีแดงเหาะเร็วกว่าจึงได้มักกะรีผลไปก่อน อ่า ตามด้วยคนทันชุดสีเขียวผ้าผ้าสีส้ม นี่เหาะตามกันไปเลยเห็นไหม คนทันกับคนทันเหาะตามกันไปเลย ดูซิว่าเขาจะทำอะไร ร่ายเวทณจังงัง หยุดกลางอากาศ เหาะต่อไปไม่ได้ค้างอยู่ตรงนั้นเหมือนรูปปั้นเลย นี่ไปต่อไม่ได้แล้ว ชุดสีเขียวก็ไล่เหาะตามไปถึง แล้วก็เฉียวไปเลยเนี่ย
เอา
อ่า อุ้มไปเลย
โอ้
อ่า สีเหลืองก็จังงังกันต่อ
โอ้
นี่ เขาก็จะเอาแบบเด็กๆเนี่ยนะจังงัง อ่าแล้วก็จังงงเลยเนี่ย มองด้วยความเฉา โอ้ย นั่นเขาเอาไปแล้วนี่เรายังจังงังอยู่เลย เอาไปไกลลิบแล้วเนี่ย มาดูที่หล่นใหม่ดีกว่า เหาะขึ้นไปอีก เอาแล้ว บรรยากาศคล้ายๆเดิมแล้ว สีแดง พาไป สีเขียวพาดผ้าสีม่วงตาม เขาก็ร่ายเวท พร้อมกับดีดพิณไปด้วย เรียกคชสี เห็นไหมหัวเป็นช้างตัวเป็นราชสีห์ นี่เห็นไหม สวยทีเดียว สง่างามมาก ด้วยอำนาจพิณ และพลังเวทมนต์คชสีห์ก็มา มาแล้วก็ หันหน้าไปอีกทางหนึ่ง นั่นก็ยังดีดพิณไล่เวทกันต่อไปอีก แล้วก็เหาะขึ้นไป ขี่คชสี
โอ้
อ่า โกรธกันมาติดๆเลย ร่ายเวทอีกครั้งหนึ่งณจังงังพ่วงจังงังเนี่ยเจ็ดตำนานสิบสองตำนานเนี่ย พ่วงไปแล้วเนี่ย ดิสเบรกเลยเบรกเอียดกลางอากาศ แล้วก็ไปแย่งชิง แล้วก็โอ้มมาส่วนนั้นกันนะจังงังกลางอากาศกันไป จังงังชั่วระยะหนึ่ง พอผ่านพ้นมนก็คลายเองก็ถึงจะเป็นปกติ แล้วก็ ขวบคชสี ไปสู่ที่พัก